เจ้าหน้าที่ศรชลจังหวัดสตูลนำเรือตรวจการเฉพาะกิจลาดตระเวนตามแนวชายฝั่งและบริเวณร่องน้ำป่าชายเลนค่ะเพื่อสกัดกั้นขบวนการลักลอบขนสินค้าผิดกฎหมายโดยเฉพาะบุหรี่หนีภาษีที่จะนำมาขึ้นฝั่งในพื้นที่จังหวัดสตูล นอกจากนี้บริเวณกลางทะเลก็มีเรือตรวจการของกองทัพเรืออีกสองลำลาดตระเวนเฝ้าระวังไปด้วยเช่นกัน ผู้อำนวยการศรชลยอมรับถึงการตรวจสอบที่ผ่านมาที่พบว่าขบวนการนี้ลักลอบนำบุหรี่หนีภาษีเข้ามาทางภาคตะวันออกแล้วก็สำแดงเป็นสินค้าผ่านไปยังประเทศที่สามแต่ระหว่างลอยลำอยู่กลางทะเลก็จะทำทีเป็นเรือเสียแล้วก็จอดลอยลำอยู่แบบนั้นนะคะเพื่อลักลอบขนถ่ายบุหรี่ลงเรือประมงหรือว่าสปีดโบ๊ทอีกต่อหนึ่ง เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ทางศรชลก็ตรวจพบเรือต้องสงสัยลักลอบขนบุหรี่หนีภาษีสองลำจอดลอยอยู่กลางทะเลโดยเรือลำหนึ่งอ้างว่าเสียทางศรชลจึงเข้าไปซ่อมแซมให้จะได้เดินทางต่อไปได้ส่วนอีกลำเข้าไปซ่อมในอู่แห่งหนึ่งก็พบบุหรี่ประมาณ หนึ่งพัน หีบห่อส่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเพื่อป้องกันการลักลอบขนบุหรี่ลงจากเรือ
เขาก็แจ้งว่าเรือเสียเราก็จะการส่งช่างไปซ่อม เพื่อให้เรือเนี่ยใช้ราชใช้การได้เหมือนเดิมแล้วก็บังคับควบคุม ให้ออกนอกประเทศไปยังประเทศจุดหมายปลายทางที่ท่านต้องการจะไป นะครับโดยการวิ่งกระหนาบข้าง แล้วก็เมื่อออกนอกประเทศไปแล้ว ออกนอกราชอาณาจักรไปแล้ว เรา ทำการเฝ้าสังเกตการณ์ เพื่อไม่ให้เรือลำนั้นหวนกลับมากระทำผิดภายในน่านน้ำไทยอีก
ส่วนประเด็นการไปพบหลักฐานเป็นสลิปโอนเงินที่อ้างว่าเครือข่ายค้าบุหรี่หนีภาษีโอนไปยังเจ้าของบัญชีที่เป็นข้าราชการคนหนึ่งเดือนละ สามพัน บาทแลกกับการไม่จับกุมบุหรี่ผิดกฎหมาย ล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็ตั้งคณะทำงานสอบข้อเท็จจริงนะคะถ้าพบเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องจริงจะดำเนินการขั้นเด็ดขาด
เราตั้งคณะทำงานขึ้นมาคณะหนึ่งเลยขึ้นมารองรับในเรื่องของกรณีกรณีที่ข้าราชการฝ่ายปกครองเข้าไปมีส่วนในเรื่องของไม่ว่าจะผู้มีอิทธิพลหรือยาเสพติดหรือเรื่องบ่อนการพนันหรือการค้าผิดกฎหมายหรือการหลบเลี่ยงภาษีอะไรก็ตามเนี่ยเรามีคณะทำงานขึ้นมาเราไม่ได้แค่ตรวจสอบแค่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองรวมทั้งหน่วยในพื้นที่ของเราอย่างผู้นำท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านด้วย
ปัญหาการลักลอบนำบุหรี่หนีภาษีเข้ามาในประเทศไทยโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้นั้นพบว่ามีแนวโน้มสูงขึ้นค่ะทางอธิบดีกรมสรรพสามิตบอกว่าทางกรมให้ความสำคัญกับนโยบายปราบปรามบุหรี่หนีภาษีอย่างต่อเนื่องแต่ยอมรับว่าพฤติกรรมการหลบเลี่ยงภาษีเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมโดยผู้กระทำความผิดหันมาขายผ่านทางออนไลน์มากขึ้นและทุกครั้งที่มีการปราบปรามก็จะตรวจพบบุหรี่ไฟฟ้าซุกซ่อนอยู่ด้วยซึ่งปีที่ผ่านมาทางกรมจัดตั้งเป็นศูนย์ปราบปรามสินค้าผิดกฎหมายออนไลน์และตลอดหนึ่งปีมียอดคดีการปราบปรามเพิ่มขึ้นร้อยละสี่สิบค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยการหลบเลี่ยงภาษีเนี่ยรูปแบบมันเปลี่ยนไปไปขายทางออนไลน์มากขึ้น ในกรมสรรพสามิตที่พวกเราเคยทราบแล้วผมถึงได้ ทำศูนย์ปราบปรามภาษีออนไลน์ ก็คือบุหรี่เถื่อนทั้งหลายเนี่ยก็ในผลหนึ่งปีที่เกิดขึ้นมาเนี่ยจะเห็นเลยว่ายอดคดีที่เราใช้จากศูนย์ปราบปรามออนไลน์เนี่ยเพิ่มขึ้นถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คดีต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นตั้งประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือการเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการปราบปรามนะครับ
นอกจากนี้นะคะก็ยังพบการระบาดของสินค้าทดแทนอย่างเช่นบุหรี่ไฟฟ้าพืชกระท่อมกัญชาค่ะปีนี้กรมสรรพสามิตจึงเตรียมพิจารณานำบุหรี่ไฟฟ้าเข้าพิกัดการจัดเก็บภาษีย้ำว่าไม่ใช่การทำให้ถูกกฎหมายแต่ว่าเป็นการปราบปรามให้หมดไปนะคะ ส่วนโครงการการจัดเก็บภาษีบุหรี่แบบใหม่ก็อยู่ระหว่างการศึกษาหารือกับผู้ประกอบการรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ว่าจะแล้วเสร็จในปีนี้หรือไม่ขึ้นอยู่กับระดับนโยบายนะคะ
การลักลอบนำเข้าบุหรี่หนีภาษีนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบกับภาครัฐเท่านั้นค่ะยังส่งผลกับชาวไร่ยาสูบด้วยอย่างที่จังหวัดสุโขทัยนายกสมาคมชาวไร่ยาสูบเบอร์เล่บอกว่าบุหรี่หนีภาษีที่เข้ามาในไทยมีราคาขายถูกกว่าบุหรี่ถูกกฎหมายมากทำให้บุหรี่ถูกกฎหมายขายได้ลดลงจึงอยากให้เร่งปราบปรามค่ะ
อยากฝากถึงรัฐบาลครับ ปราบ ให้ปราบบุหรี่เถื่อนอย่างจริงจังและก็เข้มงวดครับเวลานี้มันระบาดทุกจังหวัดแล้วครับ แม้จังหวัดสุโขทัยนี่เองก็ยังมีเยอะครับ
ปัจจุบันมีกลุ่มผู้ปลูกใบยาสูบกว่า สองหมื่นสามพัน ครอบครัวทั่วประเทศค่ะพอเกิดกรณีบุหรี่เถื่อนทะลักเข้ามาในไทยเป็นจำนวนมากก็ส่งผลกับโควต้าใบยาสูบลดลงเพราะว่าการยาสูบแห่งประเทศไทยขาดทุนยกตัวอย่างเช่นเกษตรกรที่เคยปลูกใบยาสูบกว่า ยี่สิบ ไร่ตอนนี้ก็ถูกลดให้เหลือพื้นที่ปลูกเพียง หกถึงเจ็ด ไร่เท่านั้นจึงต้องการให้รัฐบาลดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยเร็ว